ดีค่ะนักเรียนวันนี้เราซื้อมาจะมาสอนทำใบงานสามใบที่แจกไปของป หนึ่งนะคะ ใบงานที่หนึ่งบทที่หนึ่งเรื่องหนีห่าวสวัสดีเนาะก็จะให้โยงเส้นคำศัพท์และคำแปลให้ตรงกันนะคะ มาเดี๋ยวเราซื้อจะมาสอนทำนะคะ คำแรกหนีห่าวหนีห่าวแปลว่าอะไรคะจำกันได้ไหมเอ่ยจำกันได้อยู่แล้วเนาะก็โยงเลยนะคะหนีห่าวโยงไปหาข้อไหนอ่าโยงไปหาข้อนี้เราซื้อเฉลยให้ข้อหนึ่งเนาะข้อต่อไปเซี่ยเซีย เซี่ยเซียแปลว่าอะไรคะเซี่ยเซียหนีเซี่ยเซียหนีแปลว่าอะไรเอ่ย อ่านักเรียนจำกันได้อยู่แล้วก็โยงกันเลยนะคะโยงเหมือนที่เราซื้อโยงให้ดูข้อแรกเนาะ แล้วก็คำสุดท้ายจ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยนแปลว่าอะไรคะพูดกันทุกคลิปเลย อ่าก็โยงกันเลยนะคะแล้วก็ต่อไปจงเลือกเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับรูปภาพเนาะ อ่ะ มาดูซิรูปแรกคือใครเอ่ย รูปแรกคือใครเอ่ยใช่คุณครูไหมนะ แล้วคุณครูภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ คุณครูภาษาจีนก็พูดว่าเหล่าซือนั่นเองในสามคำนี้เนี่ยสามคำนี้คำไหนคือเหล่าซือคะ ใช่แล้วคำนี้คือเหล่าซือเนาะนักเรียนก็เอาคำว่าเหล่าซือลงมาเติมเลยเนี่ยเรา เหล่าซือนี่นะ เหล่าซือเฉลยให้ดูหนึ่งข้อนะคะแล้วก็นอกนั้นทำเองเนาะ รูปที่สองเป็นรูปเด็กนักเรียน หรือเพื่อนร่วมชั้น นะคะเพื่อนร่วมชั้นภาษาจีนพูดว่ายังไงคะพูดว่า ถงเสวียคำไหนคือถงเสวียนะลองดูซิ อ่าถงเสียคือคำไหนนักเรียนก็เอามาใส่ที่ช่องเลยเนาะแล้วก็คำต่อไป อุ้ยทำไมมีรูปเด็กนักเรียนเยอะจังเลยใช่คำว่าพวกนักเรียนไหมนะ พวกนักเรียนพูดว่าอะไรคะถงเสียเมินหรือเปล่า อ่าถงเสียเมินก็เอามาใส่เลยนะ โอเคใบงานที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปต่อที่ใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่สอง ใบงานที่สองบทที่สองเรื่องฉันรักคุณพ่อคุณแม่我爱爸爸妈妈จงเติมบทความหน้าที่หกลงในช่องว่างเห็นไหมว่าเราซื้อ แบงค์ตรงกรอบนี้ไว้ให้นะคะให้นักเรียนเติมบทความลงไปในกรอบนี้เนาะ ก็ให้เปิดไปที่หน้าที่หกนะคะ หน้าที่หกจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะนี่หน้าที่หกจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ให้นักเรียนนะคะเอาบทความตรงนี้ลงไปเติมในช่องนี้เลยเนาะ ทำกันได้อยู่แล้วเขียนให้สวยๆนะคะ แล้วก็ใบงานสุดท้ายใบงานที่สามที่เราซื้อเพิ่งสอนไปเลยสดๆเลยนะคะ อ่ามาดูกัน ใบงานที่สามบทที่สามเรื่องเซิ่งฉือคำศัพท์ให้โยงเส้นอาชีพกับคำศัพท์นะคะให้ตรงกัน มาดูกันคำแรกโอ้โหเป็นรูปนักเรียนใช่เลยนักเรียนพูดว่าอะไรคะ ใช่แล้วนักเรียนพูดว่าเฉวยเซิงนักเรียนก็โยงมาที่เฉวยเซิงเลยเนาะ แล้วก็ข้อที่สองตำรวจ ตำรวจภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ ใช่จิงฉาไหมคำไหนคือจิงฉา นักเรียนก็โยงเลยนะคะ จิงฉาที่แปลว่าตำรวจเนาะ แล้วก็รูปที่สามเป็นรูปคุณหมอ คุณหมอเนี่ยภาษาจีนพูดว่าอะไรคะ คุณหมอภาษาจีนพูดว่าอีเซิง ก็ให้นักเรียนโยงไปหาคำว่าอีเซิงเลยนะคะ แล้วก็ต่อไป โยงเส้นคนในครอบครัวกับคำศัพท์ให้ตรงกันเหมือนเมื่อกี้นี้เลย มาดูซิ รูปแรกเนี่ยดูจะแบบโตแล้วเนาะ ใส่แว่นด้วยก็น่าจะเป็นคุณอาแน่เลย คำว่าคุณอาภาษาจีนก็คือซูสุคำไหนคือซูสุคะ นักเรียนก็โยงไปหาซูสุเลยเนาะ แล้วก็รูปที่สองเป็นเด็กผู้ชายตัวน้อยนะคะ เป็นน้องชายแน่นอนนะคะ คำไหนคือน้องชายก็คือตี้ตีนะคะ ก็ให้นักเรียนโยงไปหาคำว่าตี้ตีได้เลย แล้วก็รูปที่สามเป็นรูปเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงก็ต้องเป็นน้องสาวแน่นอน นะคะ คำไหนแปลว่าน้องสาวก็ให้นักเรียนโยงไปเลยนะคะ น้องสาวก็คือเม่ยเมยนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำให้ครบสามใบงานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อจะกำหนดวันมาส่งอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ